สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ มาเจอคลิปของไอ้หัวมะพร้าวขูดนี่อีกแล้วนะฮะ ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีแต่คงไม่จบหรอกนะครับ ตราบใดที่มันยังมีลมหายใจอยู่ มันก็คงจะพูดเลอะเทอะเพ้อเจ้อ เรื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้ โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเหมือนเดิมนะครับ กับคราวนี้มันก็มาอ้างมาบอกว่าชุดไทยนะครับเป็นชุดของเขมรไอ้ชุดสบายเนี่ยครับมันเป็นชุดของเขมรแล้วมันบอกว่าชุดที่เราใส่ที่เป็นชุดจีนเนี่ย เป็นชุดของไทยโบราณ ไอ้นี่เนี่ยผมบอกเลยมึงหัวมะพร้าวขูดจริงๆข้างในหัวมึงมีแต่ใยมะพร้าวเต็มไปหมด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันพูดอย่างนี้หมายถึงอย่างไงและผมก็มีหลักฐานมางัดหน้ามันด้วยอยากให้มันเห็นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรากลับมาชมกันครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับผมมีข้อมูลนะ ที่จะเอาหลักฐานต่างๆนะครับมางัดหน้าไอ้เขมรตัวนี้ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นนักวิชาการผมไม่เชื่อว่ามันเป็นไกด์ด้วยผมว่ามันเป็นเพียงแค่ใครสักคนหนึ่งนะครับที่มันจะพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์บิดเบือนความเป็นไปเป็นมาของประเทศมันเองนะประเทศอื่นไม่เกี่ยวนะเออไอเนี่ยพูดมั่วไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะครับมันก็พูดมั่วอีกแล้วไม่มีข้อมูลหรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีสมองด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามา ดูคลิปนี้กันเลยครับ
อันนี้ชุดขแมร์โบราณครับ ชุดงานแต่งของขแมร์ที่มีมาดึกดำบรรพ์แล้วครับ อันนี้คือของขแมร์ครับ นี้คือชุดไทย people ปัจจุบันก็ยังมีการใช้อยู่ครับ นี้ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาถึงปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นี่คือเป็นชุดไทยครับ ไทยนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้ครับ นี่คือชุดนะครับ บรรพบุรุษไทยนะครับ สยามครับผม นี่คือชุดดังเดิมของไทยนะครับ ชุดดังเดิมของไทยครับ นี่คือชุดของไทยนะครับ ชุดโบราณของไทยนะครับ แยกกันอย่างสิ้นเชิงเลย ไม่เหมือนกันเลยครับ ผมไม่เหมือนกันกับขแมร์และอย่ามาเอาของขแมร์ไปว่าเป็นของตัวเองนะครับ ของคุณคือแบบนี้นะครับ อ่า
เป็นยังไงบ้างครับในสิ่งที่มันพูด เรารู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าจริงๆแล้วชุดนะครับที่มันพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นชุดจีน แล้วก็มันมีหลายเพจเหมือนกันนะที่เป็นเพจของเขมรเนี่ยก็อ้างไปถึงชุดล้านนาล้านช้างต่างๆเนี่ยว่าเป็นชุดดั้งเดิมของไทย แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับพวกชุดชาวเขาชาวแม้วเนี่ยมันก็อ้างว่าเป็นชุดของไทย คือจริงๆทุกชุดมันก็อยู่ในถ้าอยู่ในประเทศไทยนะครับมันก็เป็นชุดไทยประเภทหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็นชุดไทยที่ไม่ใช่เป็นชุดไทยอย่างทางการ มันเป็นเพียงแค่ชุดไทยท้องถิ่น ถ้าเราจะเรียกกันอย่างถูกต้องอะนะ เออ มึงก็ตีรวนมั่วไปหมดนะครับ แล้วก็ชุดสบายมึงเนี่ยนะ ที่มึงใส่ๆกันเนี่ย มันก็เป็นของไทยทั้งนั้นนะครับ แล้วมันก็ไม่เคยคิดว่าไอ้ชุดดั้งเดิมชุดชาวป่าของมันเนี่ยเป็นชุดดั้งเดิมของมัน อ่ะ ทีเนี้ยงั้นเอาอย่างนี้ละกันเพื่อเสริมความรู้ไอ้หัวมะพร้าวขูดนะไอ้บักกรวกเนี่ยจะให้ดูหลักฐานที่แท้จริงนะครับที่ผมได้ไปค้นมา ปรากฏว่านะครับผมไปเจอภาพนี้นะครับภาพนี้บอกอะไรได้เยอะมากนะครับ ภาพนี้นะครับมาจากไหนภาพนี้นะครับเป็นภาพเขียนนะเขียนแล้วเคลือบนะครับด้วยกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในสมัยคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก่อนที่ประเทศเขมรจะก่อกำเนิดขึ้น คือเป็นภาพที่บ่งบอกว่าชาวจีนได้ไปเยือนประเทศต่างๆทั่วโลกที่เขาเป็นพันธมิตรนะครับ รวมถึงไทยด้วย แล้วถามว่าภาพนี้มาจากไหน เอาอันนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้มาจากไหนแล้วค่อยอธิบายภาพกันนะฮะ ภาพนี้นะครับเพื่อนๆนี่ภาพนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในภาพนะครับที่อยู่ที่ พระมหาเจดีย์นะครับ ยูเจียง ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับยูเจียงทาวเวอร์ถ้าเป็นอ่านเป็นพูดเป็นไทยๆเลยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของนครหนานจิงมีหลายแห่งลักษณะของอ่าคล้ายๆปราสาทคล้ายๆสถูป นะครับคล้ายๆเจดีย์เป็นอาคารของจีนที่สวยงามนะเป็นหอสูงที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับราชวงศ์หมิงอย่างที่บอกนะครับมันก็เกิดขึ้นอยู่ในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับในคริสตศักราชนะ อ่าแล้วทีเนี้ยมันมีคนนะครับได้ ไปเที่ยวนะครับแล้วเขาก็ไปดูสิ่งก่อสร้างนี้นะครับแล้วเก็บภาพมาฝากแล้วเขาก็ได้อธิบายนะครับว่าอาคารสูงแห่งนี้เนี่ยสูงถึงห้าสิบสองเมตรมีเจ็ดชั้นด้วยกัน แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับ มันมีภาพนี้ครับนี่ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับของจีนในช่วงของ รัชสมัยราชวงศ์หมิงที่ได้ ออกเรือเดินทางไปยังประเทศต่างๆตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดิหยงเอ๋อนะครับเพื่อย้ำความสัมพันธไมตรีนะครับ ของประเทศต่างๆแล้วเขาก็ถ่ายภาพนี้มานะครับเป็นภาพที่กงกงหรือขันทีของทางจีนเนี่ยได้ มาเชื่อมสัมพันธไมตรีอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่านะภาพนี้นะครับฝั่งนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวจะไม่ชัดเจนนะผมขอถอดภาพนี้ออกมานะครับ มาอยู่ในนี้นะมาอยู่ในนี้นะครับอาจจะไม่ชัดมากนะ คือภาพทางขวามือตรงนี้นะครับเพื่อนๆทางขวามือตรงนี้เนี่ยคือคณะทูตจีนทางซ้ายมือเนี่ยคือสยามนะครับทำไมถึงบ่งบอกว่าเป็นสยามอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะภาพมันไม่ได้ชัดมากนะฮะ อ่า ทำไมถึงด้านซ้ายมือเนี่ยบ่งบอกถึงเป็นสยามเพราะว่าเนี่ยครับมีพระปฐมเจดีย์อยู่เขาเขียนได้ละเอียดมากนะครับในตัวภาพเนี่ยมีพระปฐมเจดีย์อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ไทยแน่นอน มี กษัตริย์ไทยนะครับเข้ามาเชื่อมสัมพันธไมตรีมีพระนะครับต้อนรับมีนางสนมนางบำเรอนะครับแล้วก็มีนักดนตรีหนึ่งคนแล้วก็มีนางรำสามคนนะครับให้การต้อนรับ อ่าอันนี้ถ่ายมานะ แล้วทีนี้อีกภาพหนึ่งนะครับเป็นที่น่าตกใจมากๆนะอันนี้ผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆอ้าวอันนี้ไม่มีนะแต่ภาพที่อยู่ใต้ลงมานะครับภาพที่อยู่ใต้ลงมาคือภาพนี้ครับ อ่าเป็นภาพนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือกษัตริย์ไทยอยู่ดีนะอันนี้คือยังเป็นกษัตริย์ไทยอยู่นะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นกษัตริย์ไทยอยู่นะครับแล้วราชทูตของทางจีนเนี่ยก็มาหาแล้วก็มาเจอว่าชนพื้นเมืองของเขมรเนี่ยนะครับทำไมถึงเรียกว่าเป็นเขมรเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของอังกอร์ในสมัยนั้นนะครับปราสาทอังกอร์เนี่ยแล้วเขาก็มาเจอชนชนชาติพื้นเมืองของเขมรครับเนี่ยแต่งตัวกันแบบนี้นี่คือการแต่งตัวดั้งเดิมของบ้านพวกมึงนะครับอันนี้รายละเอียดชัดเจนมากนะครับนี่ครับอ่านี่คือเขาบอกว่า อยู่ในสมัยของราชวงศ์หมิงนะครับแล้วก็อยู่ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับภาพนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะนี่ภาพนี้ผมว่าน่าจะชัดอ่านี่นะฮะคือภาพเต็มๆคือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจากข้อมูลที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนี่คือชุดดั้งเดิมของเขมรที่มันไม่เคยยอมรับเลยแม้แต่น้อยว่านี่คืออารยธรรมโบราณของพวกมันเองแล้วก็เป็นชุดนะครับที่มันใส่มาตั้งแต่โบราณซึ่งไม่เคยมีสบายมาก่อนนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวเขมรและนักวิชาการเขมรหรือแม้กระทั่งไอ้หัวมะพร้าวขูดตัวนี้มันไม่ยอมรับไปดูคลิปเลยครับ
อายนายติน อายนาติตาอายนายนายติน เอ អើយអើយណៃណៃទីនណៃណាទីតាណៃណៃទីនអើយ
เอาละครับเพื่อนๆนั่นคือหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากเอามานำเสนอให้กับทุกๆคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับจากคำกล่าวของไอ้หัวมะพร้าวขูดเนี่ยมันอ้างว่าชุดสบายเป็นชุดของมันเป็นชุดเขมรโบราณนะครับแล้วมันก็ทึกทักเอาเองไปทุกสิ่งอย่างนะครับเหมือนคนไม่มีสมองในการที่จะคิดแล้วพูดออกมานะครับมันได้เพียงแค่พ่นๆออกมาจากรูตูดของมันเองนะเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆนั้นแสดงความคิดเห็นออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ